สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่าน วันนี้ ลุงก็ เตรียมจะทำงาน ปาดนงปาดหน้าปรับกลมมาได้นิดนึงแล้วนี่ลุงกะว่าจะทำแก้ว ลูกใหญ่ๆสักนิดนึงปรากฏว่า เครื่องน็อกเลยครับเอาเนี่ยสงสัย ลูกปืนตัวนี้จะแตกเนี่ยตัวหน้าเนี้ย ส่วนเอาลุงก็เปิดฝาหลังมาได้นิดนึงอ่ะ เดี๋ยว ดูลูกปืนกันสักนิดนึงเอานี่ โอ้มันจะกวัดแกว่งนิดนึง ลูกปืนตัวนี้ ตัวนี้ยังหมุนพอดีอยู่เลยนะนี่ โอเคเลยเพราะว่า ฝุ่นไม้อ่ะผงไม้น่ะเข้าไปอุดในนี้เต็มเลย ลุงก็ เดี๋ยวเราจะมาลื้อกันเลย ลุงก็จะลื้อ ดูซิว่า ลูกปืนตัวเนี้ยมันแตกแน่ๆเลยนะแต่ว่าเนี่ยจากที่หมุนดูแล้วเนี่ย มันหมุนแทบจะไม่ไปเลย น่าจะเป็นตัวนี้แหละลูกปืน เอาเดี๋ยวลื้อกันแล้วเอาลุงได้เปิดฝามาแล้ว ตัวนี้ มีบูทสปริงกันเด้งลูกปืนนิดนึง เดี๋ยวลุงก็จะตัด เอา ผู้เล่ไม้เนี่ย ดันมันออกมา มีน็อตด้านล่างตัวนี้อีก4ตัวนี่ เดี๋ยวขอเวลาลื้อสักครู่นึง ไม่ออกเลย มาดูที่ลุงได้ถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวจะลองแกว่งดูนะ นี่ ดูมันลุนนะ โยกไปโยกมานี่ เดี๋ยวจะลองรื้อออกมาดูแล้วก็ล้างส่วน ตัวแม่เหล็กเนี่ยแล้วก็จะลองประกอบดูก่อน ว่าถ้ามันวิ่งโอเคก็ อุ้ยเนี่ยเอาหลุดออกมาแล้ว ถ้าไม่งั้นก็จะเปลี่ยนลูกปืน แล้วก็ลองประกอบดูสิล้างก่อนงั้นนะ ล้างประกอบดูก่อน ว่ามันโอเคไหม นี่ เสียงมันแย่แล้ว ฟังเสียงอะไรเดี๋ยวลุงจะกลิ้งให้ดูนะ นี่ เสียงมันแย่แล้วลูกหลังยังโอเคอยู่ นี่นิ่งไม่มีเสียงเลยลูกหลัง แต่ลูกหน้าเนี่ยลุ้นหมดแล้ว ขยับงโยกเยกหมดเลย นี่ เพราะว่าลูกหน้ามันบางทีศูนย์มันไม่ตรงมันก็จะแกว่งมาก เดี๋ยวไปล้างกันก่อนแล้วประกอบดูซิว่ามันใช้ได้ไหม เดี๋ยวจะทดสอบดูว่าถ้ามันหมุน ลุงก็จะเปลี่ยนลูกปืน คู่หนึ่งถ้ามันไม่หมุนเราจะได้ไม่ต้องซื้อลูกปืนมาให้มันเสีย เวลาเอาแล้วล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็เดี๋ยวลงทดสอบดูด้วยว่ามันหมุนไหม เปลี่ยนคู่เลย เสียงมันจะเข้าเรื่องไหม มาเรื่องแล้ว จะล้างตั้งนานไม่ได้ล้างอ่ะ เอาลองแล้วนะเดี๋ยวฟังเสียงแล้วกัน นี่ หมดแล้วใช้ไม่ได้แล้ว ลูกนี้ก็แย่เหมือนกันนะแต่ใช้ได้ แต่ก็เริ่มแย่แล้ว เดี๋ยวจะล้างให้ครบทุกส่วนแล้วก็ลองประกอบดูก่อน เพราะว่าถ้ามันเสียขึ้นมาลุงจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อลูกปืนมา ให้มันเปล่าประโยชน์ไปเลยเดี๋ยวล้างส่วนอื่นก่อน แล้วหลังจากที่ลุงล้างเสร็จแล้วนะโน่น เดี๋ยวรอให้แห้งสักครู่ เพราะว่าลุงก็ไม่มีลมจะเป่าปกติถ้าเอาลมเป่าปุ๊บมันก็จะประกอบได้เลย เดี๋ยวลุงจะเอาไปตากแดดตากลมไว้สักแป๊บนึงเดี๋ยวมาประกอบแล้วก็ทดสอบดูที่ว่ามันหมุนไหม สายแล้วนะเดี๋ยวลองทดสอบดูสิ ส่งล้างลงประกอบดูแล้ว ปรากฏว่า อาจจะมีปัญหา ขดลวดนั่นแหละด้านใน มันไม่ทำงานซะแล้วคงจะไม่ขาด ส่วนไหนส่วนหนึ่งแล้วอ่ะ งานลุงไม่จบแล้วโน่น พอดีลุง เลยจำเป็นต้องสั่งเครื่องกลึง มาแล้วสั่งมาแล้วเพิ่งดำเนินการสั่งไปเมื่อวานนี้ ก็ต้องรออีกแหละอันนี้ถ้าเดี๋ยวเครื่องกลึงใหม่มาเดี๋ยวเราจะมา ลองติดตั้งเครื่องกลึงใหม่กันเลยนะน่าจะประมาณเครื่องขนาดนี้แหละ ลุงสั่งจากออนไลน์มานั่นแหละ จาก Lazada ถ้าเครื่องเขาส่งมา ลุงก็จะมาติดตั้งทดสอบงานกันดูอีกทีอันนี้ต้องขอขอบคุณนะ ทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม ช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียว วันนี้ลุงไม่มีสาระเลย เพราะว่าก็ลองทดสอบดูว่าเครื่องมันใช้ได้ไหมนั่นปรากฏว่ามันใช้ไม่ได้ ขอบคุณอีกสักครั้งแล้วกัน <laughs> ขอบคุณนะทุกๆคน สวัสดี